สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแกะอัลบั้มของวง Cravity นะคะ เป็นอัลบั้มแรกเลยที่เราได้ซื้อของวง Cravity ค่ะ เพราะว่าแบบเราก็คือเราก็รู้จักน้องๆจาก Produce มาก่อน แต่ว่าอ่ะเราก็ได้โอกาสมาซื้ออัลบั้มแล้วเพราะว่าเพลงน้องๆดีจริงๆอ่ะ เราแบบเออ แต่ว่าเขามาส่งไวมากๆ เราจะแอบกระซิบว่าเราไปสั่งมาจากในทวิตเตอร์นะคะ แบบดูทุกคนสีดำแต่ว่ามันมีทั้งหมดสามเวอร์เราซื้อมาเวอร์เดียวนะคะ เพราะว่า เงินน้อยค่ะทรัพย์จางมากช่วงนี้ แต่ เราอะชอบสีดำจริงๆนะ เพราะว่าเราไปดูรูป preview มา รูปมันดีทุกคนดูสีแบบพอมันต้องแสงอะเรารู้สึกว่ามันสวยแบบ สวยจริงๆอะให้เราอวยอีกสักกี่รอบก็สวยดู คือรูปตรงหน้า photobook นะคะ เราชอบมากๆแบบ อะไรทำไมดีขนาดนี้เราก็งงสติกเกอร์อะไรเอ่ยก็ดีไปหมดเลย เราก็แบบเมื่อกี้เราเกือบเห็นการ์ดด้วย แบบเราตกใจมากจริงๆอะ แล้วก็คือเราตอนเราดูรูปอะ เราก็พยายามจะจำชื่อจำหน้าคนในวงด้วยนะคะ คือบางครั้งเราดูอะเราก็จำไม่ค่อยได้อะคือเราก็พยายามจำเพราะมันจะมีชื่อบอกตรงแนะนำตัวด้วย ก็คือเรามือใหม่กับวง Cravity มากๆเลยอะแล้วคือเราจะรู้จักเป็นแค่บางคนนะคะ แต่แบบ พูดอีกสักกี่รอบรูปดีจริงๆค่ะ เราชอบรูปของเวอร์นี้มากๆเลยทุกคน คือดีมากดูน้องแทยังคือน่ารักจริงๆอะแล้วแบบ คือทุกคนอาจจะพูดน่าเบื่อแต่ว่าเรายังไม่มีเมนนะคะ เราน่าจะ keep วงสติกเกอร์คือสีสันสดใสมาก เราน่าจะได้แตะได้แตะอะไรได้แปะสักอย่างละค่ะ แล้วก็โปนนะคะ เราได้น้องอูบินค่ะ เรายังไม่รู้ว่าเราเขาเป็นน้องหรือว่าเป็นพี่แต่ว่าเราเรียกน้องอูบินไปแล้วคือ โป๊ตก็น่ารักอีก แล้วก็คือใบนี้จริงๆอ่ะเราเห็นชื่อแล้ว แต่ว่าเราก็ทำเป็นแบบเออเรายังไม่เห็นหรอกอะไรแบบนี้ แล้วก็เนื้อเพลงจริงๆอ่ะเราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะดีอะไรขนาดนั้น คือเราไม่เคยแกะอัลบั้มของวงนี้นะคะ แต่เรารู้สึกว่า เขาทำออกมาดีมากๆเลยอ่ะ คือเราไม่รู้ว่าคนอื่นจะเป็นยังไงนะแต่สำหรับเราอ่ะเรารู้สึกว่าทำออกมาดีค่ะ แล้วก็แผ่นซีดีนะคะ ตอนแรกอะเราคิดว่าเหมือนมันจะไม่มีอะไร แต่จริงๆเราออกมาแล้วมันต้องแสงอะจริง ๆ มันก็ดูมีอะไร คือมันก็สวยไปอีกแบบ อันนี้เราได้พี่เซริมนะคะ คือเราเห็นตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เราก็นั่งดูรูปแบบหล่อจริงๆอะภาพดีจริง ๆ ค่ะ แล้วก็การ์ดกลมชื่อออกมาเลยคือเป็นน้องอูบินเรียกน้องอีกแล้วก็คือน่ารักมากๆอะจริงๆ นี่ขนาดเรา keep วงนะ แล้วก็ photocard นะคะ เราฟาดลงไปเลยคือเราแบบ เราตกใจตัวเองตอนนั้นคือเราได้น้องจองโม คือถึงเราจะ keep วงหรือเรายังไม่มีเมนนะคะ แต่เราไม่คิดว่าเราจะได้การ์ดของจองโมอะทุกคน เราไม่คิดจริงๆอ่ะ อันนี้คือมือเราสั่นเราพยายามดูรูปนะคะ ว่าจะมีชื่อใครในนั้นไหมก็คือเขาไม่ได้บอกชื่อ เราแบบเราไม่มีแรงก็แบบตั้งสติแล้วก็เปิดอีกรอบนึงก็แบบได้น้องแทยังกับพี่แอรอนนะคะ เราเรียกเราเรียกโดยแบบว่าใส่ฟิลเตอร์ให้ไปแล้วเรายังไม่รู้อายุนะคะ เราแบบยังยังยังช็อกอยู่แบบดีจริงๆอ่ะทุกคนเราอยากให้ทุกคนไปติดตามวงนี้นะคะ จริงๆนะ เราแบบ ทุกคนเพลงดีจริง ๆ ค่ะ แล้วก็นี่คือผลประกอบการของเราที่เราซื้อมาหนึ่งอัลบั้มแต่ว่าได้ของแถมเยอะมากๆ ดีมากไปติดตามน้องค่ะ ก็ขอบคุณที่รับชมลูกเราด้วยนะคะ